ทุกคนครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนไทยถึงอินกับ Christmas มากถึงขนาดนี้ครับ
This is probably one of the biggest Christmas trees that I've ever seen.
สวัสดีครับ ผมกัน Kan Sirarojanakul นะครับ ชื่อเล่นชื่อกัน ชื่อจริงก็ชื่อกันครับ วันนี้ผมอยากจะลองมาชวนคุยกันครับว่า Christmas จริงๆแล้วมีที่มาที่ไปยังไง แล้วคนไทยมอง Christmas ยังไงกันแน่ครับ โอเค ถ้าเราพูดถึงเทศกาล Christmas ครับทุกคน เป็นเทศกาลที่เราจะนึกถึงซานตาคลอส เออเนาะ <laughs> คนที่มีเครา คนที่ใส่ชุดสีแดง แดงเขียวใช่ไหม มีต้นสน มี ornament เยอะๆ มี mistletoe มีการให้ของขวัญ มีการไปนั่งบนตักซานต้าขอของขวัญ
Little girl, what's your name?
ถ้าทำตัวดีซานต้าจะเอาของขวัญดีๆมาให้ ถ้าทำตัวไม่ดีก็จะได้เป็นถ่านหรือว่าได้เป็นของขวัญที่ไม่ดี เป็นต้นเนาะ คือ Christmas เนี่ยเป็น ต้องบอกว่าหลายคนมีภาพจำ Christmas ที่ชัดมากๆ ถ้าทุกคนเคยคุ้นเคยกันเนาะกับคำว่า Christmas นะครับ Christmas เป็นเทศกาลที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์มาตลอดเนาะ อ่า Christmas เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นเทศกาลของการฉลองการประสูติของพระเยซู สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าถ้าเราลองเช็คดูจริงๆนะครับ ที่มาจริงๆแบบจุดเริ่มต้นของ Christmas นะครับมันไม่ได้มีแบบ จุด pinpoint ตายตัวชัดๆเลยเนาะคือมันเป็นเทศกาลที่อยู่มานานมากๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มันก็เคยมีหลายวันมาก่อนมากแล้วนะมีวันที่ หก มกราคม มีช่วงมีนาคมก็มีมีหลายอย่างมากๆ แต่ไอเดียเลยคือว่าโอเค มันถูกเคาะมาแล้วว่าอันนี้แหละเราจะเฉลิมฉลองด้วยกันว่ามันคือวันเกิดของพระเยซู การประสูติของพระเยซูเนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าถ้าเราลองเช็คดูเนี่ยลองลองตั้งคำถามดูเนาะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับเมื่อก่อนระบบปฏิทินเรายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะตรงกันกับทุกวันนี้ไหมเนาะ โอเคมันมีเทศกาลการเฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเนาะในย้อนไปเมื่อประมาณแบบคริสตศักราชต้นๆแรกๆเลยประมาณแบบหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยปียุคนั้นเนี่ยเป็นยุคโรมันซึ่งในยุคนั้นนะครับมันมีเทศกาลหลายอย่างมากๆแล้วมันมีศาสนาหลายอย่างเช่นกันเนาะเทศกาลที่มีการเฉลิมฉลองคล้ายๆกับ Christmas เนาะจะเป็นเทศกาลที่ชื่อว่า Dies Natalis Solis Invicti ซึ่งก็เป็นวันเกิดของพระสุริยเทพในจักรวรรดิโรมัน ทีนี้มันก็จะมีเทศกาลอื่นๆด้วยที่น่าสนใจอย่างเช่นเทศกาลคาเลนส์หรือว่าเทศกาลแซเทอร์นาเลียเนาะซึ่งเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองอ่าแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในยุคโรมันนะครับเรื่องที่ผมได้ลองไปลองเช็คดูเนาะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะและ เทศกาลต่างๆพวกนั้นนะครับมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเมื่อศาสนาเนี่ยมันเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้น พอถึงจุดหนึ่งที่ศาสนาคริสต์เริ่มเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับจักรวรรดิโรมันณตอนนั้นเนาะก็ต้องการที่จะประกาศให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเป็นศาสนาที่เป็นทางการแล้วก็ได้มีมีการเคาะวันมาแหละว่า Christmas จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มันมี theory หลายอย่างมากจากที่ผมลอง research มา เราก็ได้เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น การมอบของขวัญเปรียบเสมือนกับการที่เราระลึกว่า พระเจ้าได้ให้ของขวัญกับพวกเรามาก็คือการไถ่บาป หรือว่าจะเป็นการที่ ซานต้าเป็นเสมือนกับนักบวชของคริสตศาสนาณตอนนั้นเนาะ ในยุคปัจจุบันเป็นเทศกาลของการให้ เป็นเทศกาลของการรวมตัวครอบครัว เป็นเทศกาลของการที่เฉลิมฉลองความสุข festive ร่วมกัน meaning ของทุกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันมันมันหลากหลายมากจริงๆ แล้วมันอยู่ในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันด้วย การเฉลิมฉลอง Christmas ในไทย การเฉลิมฉลอง Christmas ในยุโรป ในอเมริกา ในญี่ปุ่น หรือจะในมาเลเซีย หรือจะเป็นหลายๆที่ก็ตามเนาะ มีการรวมตัวกันเพื่อ ให้ความสุขอะไรบางอย่างร่วมกันจริงๆเนาะ โอเค Christmas เนี่ยมันก็อยู่กับพวกเรามานานมากเลยเนาะ มันมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เป็นเทศกาลสากล สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อจริงๆต้องบอกว่า <laughs> ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามันก็มีมีมโผล่มาเนาะ ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลก คนไทยเฉลิมฉลอง Christmas ถ้าเป็นคนต่างชาติมาเที่ยวไทยแล้วมาพบกับ การตกแต่งหรือว่าการ เฉลิมฉลองการแต่งตึกการแต่งรถการโหเยอะแยะไปหมดเลยไอความ festive ของ Christmas ในไทยเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดา <laughs> มันมีความพิเศษอยู่แล้วมันมีความน่าสนใจมากๆตรงที่ว่าเฮ้ยความจริงแล้วคนไทยเราอ่ะคือ ศาสนาที่เป็น dominant หรือเป็นศาสนาที่เป็นอิทธิพลเยอะกับคนไทยจริงๆแล้วคือศาสนาพุทธ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
แล้วถ้าให้ผมลองถาม หลายๆคน ที่รู้จักแล้วก็เฉลิมฉลอง Christmas หลายคนอาจจะตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเราเฉลิมฉลองไปโดยมีจุดประสงค์อะไรจริงๆกันแน่
แต่ว่าหนูได้ยินนะคะว่าซุ้มกาแฟป้าติ๋มอะค่ะ ถ้าแต่งธีม Christmas เขาลดห้าบาทนะคะ
ร้านไหนนะจ๊ะที่ว่าลดห้าบาท
ร้านป้าติ๋มข้างตึกอะค่ะ
ป้าติ๋มข้างตึกใช่ไหม
นี่ลดห้าบาทต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ ปกติมันแก้วละยี่สิบเองนะคะ
พี่ไปเอา feel จ้ะไม่ได้คิดอะไรมากไปจ้ะ
ไปเลยไหมอยากไปแล้วเดี๋ยวคนเยอะ
ไม่ได้สนใจส่วนลดเท่าไหร่หรอกนะ
เราจะแค่ตอบกันว่าเฮ้ยเรามารวมตัวกับเพื่อนมันเป็นเทศกาลของการที่ให้ของขวัญกันไงมัน enjoy มัน moment ที่ดีๆกันเนาะ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากเลยเนี่ยคือ โอเคด้วยความสากลของมัน ด้วยความที่ว่าเรามองว่ามันเป็นความสนุกมันเป็นความสวยงามโอเคการแต่งหลายๆอย่างเนี่ยมันสวยงามเนาะการที่มีต้นไม้มีความ festive มันเป็นเทศกาลที่เราได้แบบปลดแอกอะแบบเราเครียดมาตลอดช่วง คิว สาม คิว สี่ ก็ในที่สุดแล้วนี่คือสัญญาณก่อนที่ฉันจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่ได้หยุดยาวคือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าอัศจรรย์มากๆแล้วจะบอกว่า unique ก็ว่าได้เนาะ คือ ความน่าสนใจนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยจะตั้งคำถามกับมันเท่าไหร่ ความ Christmas มันหมายความว่ายังไงกับคนไทย เป็นสิ่งที่ผมสงสัยในช่วงหลายวันมานี้เนาะ โอเค Christmas สำหรับคนไทยแล้ว ภาพที่เรานึกถึงนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ relate อะไรกับวัฒนธรรมของเราขนาดนั้น แต่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคือ moment ที่เราได้ enjoy กับคนที่เราอยู่ รอบๆเนาะ อยู่ใกล้ตัวจะเป็นเพื่อนครอบครัวคนสนิทก็ว่าไปเนาะ คุณค่าของคำว่า Christmas กับคนไทยอะครับ มันสะท้อนออกมาจากสายตา
เหมือนไอเนี่ย
สายตาที่เรามองต่อ วัฒนธรรมชาติตะวันตกครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความสวยงามของมันเนาะ แล้วผมก็ลองตั้งคำถามต่อว่า เฮ้ย จริงๆแล้วคุณค่าอะไรที่เราให้กับวัฒนธรรมชาติตะวันตกกันแน่ ประวัติศาสตร์ของ Christmas กับคนไทยมันจริงๆไม่ได้นานขนาดนั้นเนาะ เราได้รู้จักกับ Christmas ก็ตอนที่มันมีชาติตะวันตกได้เข้ามาในประเทศไทย เมื่อก่อนเราก็คงจะมีเทศกาลที่เต็มไปด้วยประเพณีไทย เราเฉลิมฉลอง เราไหว้พระ เราอยู่กับเทศกาลวันประเพณีของศาสนาพุทธกัน Christmas และเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามาปุ๊บ มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งใหม่ เป็นความสมัยใหม่ แล้วมันก็ทำให้ผมได้ลองตั้งคำถามดูว่า เอ้ยในสายตานี้เนี่ย จริงๆมันก็คือคุณค่าที่เรา คนไทยจริงๆเนี่ย มองต่อ สิ่งที่เป็นของชาติอื่นเหมือนกันนะ มันเป็นคุณค่าที่เรารู้สึกว่าความเป็นประเทศอื่น ความเป็นชาติตะวันตกเนี่ย มันมีความทันสมัยจัง มีความ modern จังเลย ซึ่งไอ้มุมมองแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคือคำว่า perceptive value เนาะ คือคุณค่าที่เรามองเห็น คุณค่าที่เรายอมรับ คุณค่าที่เรา มอบให้กับสิ่งที่เราเห็น ผมรู้สึกว่ามันส่งผลมากๆเลยกับ value ของคนไทยในปัจจุบัน หลายๆอย่างที่เป็น innovation เป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง และมีการทำให้มันกลายเป็นระบบสังคม เป็นพฤติกรรม วัฒนธรรมที่เรา blend กันด้วยกันเนี่ย แม้แต่หลักสูตรในการเรียนของเรา มันก็มีการผสมผสานความ Western หรือว่าความชาติตะวันตกเข้ามา ให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้น ต้องบอกว่ามันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่มันจะมีการ blend in กันของวัฒนธรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษเนี่ยคือการที่คนไทยมองว่ามันมีความทันสมัย เพียงแค่เพราะว่ามันมีความชาติตะวันตกขึ้นมา ไอ้มุมมองที่คนไทยมีต่อชาติตะวันตกไอ้ความ modern นี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็นึกถึงทฤษฎีอันหนึ่งที่น่าสนใจได้เนาะเป็นทฤษฎีที่มีชื่อว่า EPG Model นะครับผมมาจากคุณ Howard V. Perimeter นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเป็นทฤษฎีที่อยู่มานานมากแล้วแหละมันเป็นเรื่องของ culture ระหว่าง domestic กับ foreign โอเคซึ่งอันนี้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายที่มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบกลยุทธ์ ในเรื่องของการบริหารคน ในเรื่องของการบริหารบริษัทการขยายสาขาไปต่างประเทศ หรือการที่เราจะต้องเจอกับ culture ที่แตกต่างกันเนาะ ไอเดียของ concept theory นี้นะครับมันมีมุมที่ว่า คนในประเทศ home country นะครับ หรือว่าประเทศเจ้าของเนี่ยจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปกับของจากประเทศอื่น ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างมาให้แบบตัวที่อ่าผมรู้สึกว่าเป็นชัดๆแล้วกันเนาะ มันจะมีตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า ethnocentrism โอเคเนาะมาจาก EPG Model เหมือนกัน ไอเดียของตัวคอนเซปต์เนี้ยมันคืออ่าการที่เจ้าของประเทศจะรู้สึกว่าสิ่งของที่ออกมาจากเจ้าของประเทศ superior หรือว่ามีความโดดเด่นกว่า มีความพิเศษกว่าของจากชาติอื่นๆ ตัวอย่างที่มันชัดๆเนาะก็จะเป็นประเทศที่มีความชาตินิยมสูง อย่างเช่น ญี่ปุ่นที่มีมุมมองที่ proud มากกับ Toyota กับบริษัทในเครือประเทศญี่ปุ่นของเขาเนาะ หรืออย่างเช่นประเทศจีนก็ตาม ที่มีความชาตินิยมสูงพอๆกันเลย กับการที่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามที่ลงทุนในประเทศจีนเนี่ยคนในประเทศจีนก็จะมีแนวโน้มที่จะอยากใช้ของจีนกันเองมากกว่าไออันนี้นะครับมันคือคอนเซปต์ของ ethnocentrism ทีนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า polycentrism ซึ่งไอตัว polycentrism เนี่ยมันจะเป็นขั้วตรงข้ามกันนิดนึงจะเป็นเรื่องของการ localize เนาะคือการเชื่อว่าการที่เราเข้าไปใน culture ที่แตกต่าง วิธีการที่มันเหมาะสมที่สุดเนี่ยคือการที่เราปรับตัวให้มันเข้ากับ culture นั้นๆโอเคซึ่งอันนี้ผมก็จะนึกถึงตัวอย่างที่บริษัทมันมีการขยายสาขาหรือว่า line up ไปต่างประเทศเนาะถ้าเอาชัดๆเลยผมรู้สึกว่าจะเป็น McDonald's กับ เค เอฟ ซี McDonald's มีการที่เขาปรับสูตรอาหารของเขาเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยในทุกๆประเทศที่เขาทำโอเคซึ่งอันนี้ก็ผลพลอยได้มาจากเรื่องนี้แหละว่าเขาเชื่อว่าคนในแต่ละประเทศจะมีความชื่นชอบมี preference ที่แตกต่างกันโอเคอีกอันหนึ่งที่บอกกันไปเมื่อกี้ก็คือ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เนี่ยผมนึกถึงตัวอย่างที่เขาเข้ามาทำตลาดในไทย คือความ เค เอฟ ซี ทุกคนลองนึกภาพดูก่อนแรกสุดเลยเนาะก่อนที่เราเมื่อก่อนตอนนี้มันไม่มีฟาสต์ฟู้ดมาก่อน เค เอฟ ซี เป็นเจ้าแรกๆเลยที่เป็นฟาสต์ฟู้ดที่มาเข้ามาทำตลาดในไทย ซึ่งฟาสต์ฟู้ดนั้นเน่ยเข้ามาทำปุ๊บมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทย คนไทยน่าจะไม่เคยกินไก่ทอดแบบรูปแบบของ เค เอฟ ซี เป็นปรุงแบบ เค เอฟ ซี แบบอเมริกันขนาดนั้นมาก่อนเนาะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องยากมากๆเมื่อถ้าเราเทียบว่าแบบเราเป็นคนที่เพิ่งมาเห็นไก่ทอดที่ทอดจนกรอบมันกรอบกรอบขนาดนั้นเนี่ยมันมันคงเป็นเรื่องใหม่จริงๆ และคงไม่กล้ากินแรกๆ จนกว่าจะมีคนมาลองแล้วก็มารีวิวให้ฟังเนาะยิ่งเมื่อก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำวิธีการที่ เค เอฟ ซี ใช้วิธีตีตลาดไทยให้มันอ่าถูก adopt ถูกแบบชื่นชอบโดยคนไทยมากขึ้นเนี่ยก็คือการที่เขานำเสนอเมนูที่คนไทยน่าจะรู้สึกคุ้นชิน เช่น ข้าวยำไก่ <laughs> ข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวยำไก่โอเคมันมีเยอะมากเลย คือนำเสนอเมนูข้าวผสมกับเมนูไก่ทอดทำให้มีความ localize มากขึ้นทำให้คนรู้สึกอยากที่จะลองเมนูที่มาจาก fast food chain มากขึ้นเนาะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใหม่เกินไปโอเคอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของ polycentrism เนาะคือการที่เรามองว่ามันมีความหลากหลายและเราก็ต้อง adapt ตามความหลากหลายนั้นโอเคทีนี้ในสิ่งที่คนไทยเป็นนะครับจะไม่ได้เป็นทั้งสองตัวนี้เลยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าคนไทยเป็นเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยมีชื่อว่า xenocentrism โอเคซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกด้านหนึ่งเลย <laughs> ethnocentrism เรากำลังพูดถึงว่าของของฉันดีที่สุดในโลกไม่มีชาติไหนในโลกที่จะดีกว่าของของฉัน Polycentrism เรากำลังจะบอกว่าเราต้องมีการปรับตัวเข้ากันมันต้องมีการ blend กันเนาะเพื่อให้มันเข้ากับความต้องการของทุกฝ่ายโอเคสำหรับ Xenocentrism นะครับเหมือนแบบหงายคว่ำอีกทีหนึ่งคือการที่มองว่าของจากชาติอื่นนะครับจะมีความโดดเด่นมากกว่าโอเคเนาะของจากชาติอื่นจะมีความพิเศษกว่าจะมีความโดดเด่นกว่าคุณภาพดีกว่ามีความทันสมัยกว่าแล้วมันเป็นมุมมองที่มันถูกถ่ายทอดมาเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา prefer หรือว่าเรามีแนวโน้มที่จะอยากใช้ของจากชาติอื่นมากกว่าทั้งนี้ที่ผมเล่าเรื่อง EPG Model จะเป็น Ethnocentrism Polycentrism Xenocentrism หรือจะเป็นตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือจะเป็นเรื่องของ Westernize เรื่องของ Modernize การที่เรามองว่าของจากชาติอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีคือไม่ได้จะบอกว่ามันคือการอคติกับ Christmas หรอกจริงๆแล้วมันคือการที่ผมอยากจะลองคิดด้วยแหละว่าเฮ้ยทำไมคนไทยถึงอินกับ Christmas ได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความพิเศษจริงๆกับการที่เราได้ผูกพันกับเทศกาลเทศกาลนี้แม้ว่าเราเองจะเป็นศาสนาอื่นหรือจะมีความผูกพันมีเรื่องราวอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อแท้ของ Christmas เลยพวกเราเองก็จะมีความหมายของ Christmas ที่แตกต่างกันไปแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราได้เข้าใจมุมมองคุณค่าที่เราให้เป็น perceptive value ที่เราให้ต่อ Christmas จริงๆเนี่ยมันทำให้ Christmas ที่เราได้ enjoy ด้วยกันมีความหมายขึ้นมากๆเลยครับก็อาจจะเป็นการชวนคุยเบาๆเนาะว่าทำไมเราถึงอิน Christmas ได้ขนาดนี้ maybe ในอนาคตความหมายของ Christmas ของคนไทยหรือว่าของทุกคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็ได้นะครับและนี่คือการชวนคุยทำไมคนไทยถึงอิน Christmas ขนาดนี้นะครับถ้าชอบเนื้อหาไงก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับมาแชร์ความเห็นแชร์มุมมองกันเนาะว่าทำไมคนไทยถึงอิน Christmas ขนาดนี้สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับท้ายปีแล้วก็ขอให้เป็นเทศกาลที่ทุกคนได้มีความสุขปลอดภัยได้ enjoy moment กับคนที่ทุกคนรักนะครับและขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ปีหน้าของเรานะครับผมเป็นปีที่ทุกคนได้พบเจอกับความสุขได้เจอความท้าทายใหม่ๆให้เราได้เติบโตขึ้นและก็ให้เราได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมกว่าปีนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อเซรีนเซรีน แล้วมันมีไก่เชสเตอร์ด้วย หาซื้อไก่เชสเตอร์ ได้ไหมมีไข่เจปังอ่ะมีอยากกินตัวบ่ายเย็น เซรีนรู้จักไหมอะ เซรีนตัวใหม่ ข้ามสะพานลอย
Yeah.